กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสบอนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน มื้อนี้แม่น้องเดือนกับมาหาดอกกระเจียวอีกคือเก่าพี่น้อง งามงาม ได้หลายดอกเลย มาเต้เศร้าๆกับเฒ่าแม่ ยันบ่ทันงัวพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ฝั่งนะดอกหนึ่ง อย่าย่างไปเอาก็ยันเฒ่าแม่บ่เห็น อืม นี่นี่ดอกสองดอกพู นี่พี่น้อง นี่เด้นี่ สองดอกบ่ แสดงว่าคนบ่มาหาเนาะแถวนี้แม่
ตัวเถาก็มี
อืม
ตัวงัวกินตัวหมอกิน
ดอกได้อ่อนๆแม่น้องเดือนก็สิจีบเอาพี่น้องเลย ดอกได้แก่ๆเฮาก็สิตัดเอา แต่บอนเอาบ่ เบิ่งข้างนี่ หาแถวอัน รอบใกล้ๆไหหน้าพี่น้องเลย เป็นดอนเนาะแถวอันป่า ใกล้ๆไหหน้า มีแต่ห้อยงัวกินพี่น้อง เห็นอยู่ มันอยากเถาเลยไหมเอ้ย มีแต่ดอกงามๆแทน ตัวงาม หาตามป่าไฟใหม่มันจะเห็นง่ายพี่น้อง แนมไปมันจะเห็นหรือเนาะ โอ้ยยามเช้าก็ฮ้อนฮ้อน เสียงไก่ป่าคันพี่น้องเว้ย อุ้ยดอกนี้คือมางามแต่อันนี้ อ้าว จีบมาขึ้น อืม งามมาเรียเหรอ เฮ็ดยังนี่ โอ้เฮ็ดเพิ่งเขา <laughs> ดอกย่อยเลย เก็บแป๊บเดียวพี่น้อง เดี๋ยวบักลายเลย เลาะน้ำโขกน้ำปลาเมื่อนี้ก็มากับเฒ่าแม่สองคนพี่น้องเลย พอน้องเดือนก็เอาลูกอยู่เพื่อน เลาะหาดอกกระเจียวน้ำกันพี่น้อง แม่ แม่ จะทำแม่ไปทางไหนบ้านี้ เริ่มบานมาเลยพี่น้องไอ้ดอกกระเจียวกะ รอบนี้น่าสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะ ที่แม่น้องเดือนสิได้มาหาดอกกระเจียว เพราะว่าเริ่มบานเลย ดอกจูมเถื่อมีหน่อยมารอบนี้ มารอบก่อนดอกจูมยังหลายอยู่ แต่ว่ามารอบนี้ ดอกจูมมีหน่อย ส่วนหลายก็สิมีแต่ดอกบาน <coughs> เท่าแม่ก็จักอยู่ทางใด เสียงแม่อีก็ห้องอยู่ แม่ เถาแห้งเลยพี่น้องดอกนี่ เถาเน่าเลย ดอกที่มันเถาแห้งก็หลาย แมงไม้เจาะกินเบิด มาแต่เช้าๆท้องก็เริ่มห้องเลยพี่น้องก็หิวข้าว อันนี้ก็เถาเลย โอเคลบ ถ้าแม่หาไปหามาก็ไล่ตาว่าซั่น
บ่เห็นเว้ย
จ้องจนปวดเบิดสายตานี่เนาะ <laughs> สร้างบ่เห็นเฮ็ดละโงกพี่น้อง แถวนี้ป่าเฮ็ดละโงกมาแต่เก่าได้เฮ็ดละโงกพี่น้องเลย แถวลำห้วยแถวนี้เป็นลำห้วยทราย มาหาเห็ดปวกตะเกา ถ้าขึ้นมาทางโคกนี่เป็นเห็ดละโงก ป่าเห็ดแถวนี้ นี่จะดอกบานๆดอกกระเจียวก็ นี่จะดอกบานๆดอกเถา อันนี้เป็นใบตายมันใบขาบมัน โอ้ยเขาซับเขาซ้ำ มารอบนี้ดอกจูมถือว่าหายากหลาย มาสุดก่อนดอกจูมหลาย มารอบนี้ส่วนหลายมีแต่ดอกบาน คือสิเป็นรอบสุดท้าย มีแต่สิเถาเลยนะแม่บาทนี้ ตัวใดเราบ่เห็นกะเถา ดอกกระเจียวขาว เออส่วนหลายก็สิงัวหาแลกินค่ะวะ งัวก็กินงัวก็มัก ตอนนี้ก็สิกลับแล้วปะลุง ดอกกระเจียวก็ได้ประมาณนี้เนาะ ว้าโธ่ ของแม่น้องเดือนใส่ตาของเขาแม่ใส่ธงของไผ่ลายแม่
ของบ่แพ้ ของลูกเลย
<laughs> ของแม่น้องเดือนถือว่าได้ลายกว่าของทาแม่เนาะมารอบนี้ ถ้าแม่ก็จนเปียกตอนหยอดอยู่
สบายดีพี่น้องหาจะตาตุบตะโปพี่น้องเอ้ย
<laughs> เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องบัดนี้ถ้ามายามมาเช้าเนาะใบไม้มันค้างเอาขอโทษขออภัย หน้ามันค้างแถวใบไม้คือแนวนี้ หาหมุนป่าไปเปียกเบ้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนกับเปียกตำหยอบเลย คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือน แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามหับส้มส่องน้องด้าให้ในเด้อพี่น้องให้ผ่านเร็วๆเนาะ กลับสบายดี
สบายดี